เอาละเอมาขอคุ้มๆละกันเคด้วยต้องมา เคด้วย เออโอ้สวยดีครับผมคูณเจ็ดอีกแล้วโอ้โหแปดพันท่านผู้ชม ไม่ใช่ เกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชม โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมซูเปอร์กอล์ฟไดนั่นเองนะฮะคนดูนะครับผมกับทุน หนึ่งร้อยบาท นะฮะคนดูนะครับผมก็ มาดูกันวันนี้เราจะ ออกก้อยหรือออกโป้นะครับผมก็ไปลุยกัน let's go นะครับผม ไม่เสียเวลานะฮะคนดูนะครับผมมาดิ ไม่รู้ว่าจ่ายผมหรือเปล่านะ เอาดีท่านผู้ชมเงียบๆแปลกๆอ่ะมาแล้วครับผม มาแล้วครับผมคนดู เคด้วยอือ โอ้โห คูณเจ็ด เช็ดแค่ มาเลยครับผมอย่างงี้เปิดเดียวเวลกูดนะครับผมดู โคตรสวยโคตรโหดโคตรปังโคตรรังกันเลยทีเดียวนะฮะคนดู สวยๆกันเลยนะฮะโหดปีโมเยลครับช็อตเดียวรู้เรื่องกับเบื้องแตกกันไป สวยจัดสวยจัดครับคนดูมาดิฮะ สวยๆเลยครับผมดอกเดียว สองพันสี่ร้อย นะ มาเลยมาเลยท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดก่อนละกันนะครับผม เราชิวๆไปนะครับผมชิวๆอยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชม ก็ผมชิวอยู่แล้วนะฮะ มาดิครับผมมาดู โอ้โห scatter ขาดไปหนึ่งตัวนะ แต่ค่อนข้างที่เงียบอะรูปแบบเกม <laughs> นาทีแตกปะเนี่ย ก็ดูไม่เร้าใจเลยว่ะ <laughs> โอ้โห โอ้โห เงียบจัด ไม่ไหวนะอย่างนี้ไม่ไหวนะครับผมดู มันเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยท่านผู้ชม เอาละนะท่านผู้ชม เฮ้ยมันจะเงียบไปแล้วนะ ไม่ไหวนะ เอาละเอมาขอคุ้มๆละกันเคด้วยต้องมา เคด้วย เออโอ้สวยดีครับผมคูณเจ็ดอีกแล้วโอ้โหแปดพันท่านผู้ชม ไม่ใช่ เกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชมแตงหมื่นเฉยเลยอืม ไม่ไหวนะ โอ้โหโคตรสวยโคตรโหดโคตรปังท่านผู้ชม ปังจริงครับผมเบ็ดสามสิบผมต้องเข้าแล้วแหละนะฮะ ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมมาดู หวานเจี๊ยบสิครับแบบนี้นะฮะ เข้ารัวแบบนี้นะฮะคนดูผมชอบจัดเลย ของแท้นะของจริง เอาล่ะนะฮะยังไงท่านผู้ชม จะไม่ไหวอยู่แล้วเบ็ดสามสิบนานๆทีจะเข้านะ ไม่ไหวนะอย่างนี้นะท่านผู้ชม เอาล่ะนะยังไงคนดู ยังไงครับคนดูนะครับผมเหลือ เก้าพัน แล้ว เหลือ เก้าพัน แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุนแค่หนึ่งร้อยฟุกแตกเฉยเนาะ เออเป็นไงล่ะคนดู เป็นไงล่ะ เต็มกราฟนี่ครับผม แต่ละช็อตประทับใจมากนะฮะ เนี่ยมันจะเงียบแบบนี้นะแต่มาแบบมาอย่างโหดเลยนะครับผมมาดู คุ้มจัดนะครับผมก็เอาเป็นว่านะครับผมวันนี้ก็ เก้าพันแปดร้อย นะครับผมก็ก็หมื่นเลยนะครับผมอีกแค่ร้อยเดียวนะฮะคนดูก็ ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้เลยนะครับผมมาดูสวัสดี ครับ